สวัสดีครับ ผมพงศักดิ์ ประทุมทองนะครับ วิสาหกิจชุมชนอาณาจักรภูกามยาวนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนพริกเพชรภูกามยาวนะครับ ของคุณยานะครับ เป็นพริกพันธุ์พื้นเมืองนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ผลิตภัณฑ์ของคุณมะนาวนะครับ ที่ให้การสนับสนุนมาทดลองใช้นะครับ อ่า เป็นตัวกำจัดเพลี้ยนะครับ แล้วก็แมลงนะครับในสวนนะครับ ปลอดสารนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผลิตภัณฑ์หน้าตาเป็นยังไงนะครับ คุณมะนาวให้การสนับสนุนมานะครับ เป็นอะมิโน สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อะมิโน สามสิบหก นะครับ วิธีการใช้ก็ทำตามที่แนะนำมาเลยนะครับ ถังนี้เป็นถัง สิบห้า ลิตรนะครับ สิบห้า ลิตร ผมใช้อะมิโน สามสิบหก เนี่ย เอ่อ หกสิบ ซีซี นะ ก็คือ หก ฝานะครับ ส่วนอะมิโน สี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็ใช้ ห้าสิบ กรัมนะครับ ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ สิบ ลิตรนะครับ อันนี้ก็สัดส่วนนะครับ แบ่งตามสัดส่วนมาเรียบร้อยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็เป็นปุ๋ยนะครับ ของ แอมเวย์ นะครับ บี ดี แพน เอ จี เป็นธาตุอาหารรองนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ สวนให้ดูนะครับว่า อ่า สวนพริกเนี่ยก่อนใช้เนี่ยนะครับ เป็นยังไง ก่อนใช้เนี่ย เราไม่อยากจะใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ เรื่องเพลี้ยมารบกวนเนี่ยนะครับ แต่ก็ต้องใช้นะ ไม่ใช้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันกวนมากนะครับ เมื่อพริก พริก พริกโดน พริกโดนเพลี้ยกินเนี่ย มันก็เอาโรคมา มันก็จะเป็นโรคนะครับ อันนี้คือสวนพริกนะครับ พริกนะครับ ก่อนใช้